สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสระกันนะครับ ขั้นแรกเราเสียบหัวดูดเข้าด้ามก่อนนะครับ เสียบดูดเข้าเรียบร้อยแล้วก็เอาสาย ฟังเอามาเสียบ กับหัวดูดนะครับ ร้อยครับ เดี๋ยวเอาไล่สาย ในสระก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะทำเปิดวาล์วทำการดูดตะกอนนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วดูดตะกอนนะครับ วาล์ว vacuum เราก็เปิดวาล์ว vacuum เปิดวาล์ว vacuum ทีนี้เราก็ต้องปิด2ตัวนี้นะครับ ตัวหัว skimmer กับ main drain นะครับ แล้วก็เราก็ปิดหัวจากุชี่ด้วยครับ เพื่อที่เราจะได้มองตะกอนเห็นนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็ออกไปดูดมันได้เลยครับ นี่ครับมาเรามาเช็คเคมีกันเลยครับ นี่ครับเช็คเคมีมันจะเป็นประหลอดแบบนี้นะครับ จะมี2ฝั่งนะครับ ฝั่งขวามือเป็น ที่เช็คคลอรีนนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นที่เช็คของ pH นะครับ น้ำยา pH จะเป็นสีแดงนะครับ เราหยอดไปเลยครับ3หยด นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการถอดไส้กรองมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปล้างไส้กรองนะครับ เอาน้ำฉีดไล่ตะกอนออกให้หมดนะครับ ดูเสร็จมันก็จะประมาณนี้นะครับ ตะกอนไม่มีแล้วนะครับ